ทั้งๆที่ไม่เคยไปเมืองนอกอ่ะไม่เคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอ่ะอยากเก่งภาษาอังกฤษเหมือนคนอื่นบ้างต้องทำยังไง Hi, I'm ZeEm and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเด็กไทยไกลบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง episode ของ Ask ZeEm ซึ่งเราจะมาตอบคำถามที่ได้รับจากทางบ้านนะคะ วันนี้คำถามของเราก็คือทำยังไงดีคะที่จะให้หนูได้เก่งภาษาอังกฤษทั้งๆที่ไม่เคยไปเมืองนอกอ่ะไม่เคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอ่ะอยากเก่งภาษาอังกฤษเหมือนคนอื่นบ้างต้องทำยังไง เป็นคำถามที่เรียกได้ว่าได้ยินบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้เนี่ยก็คงจะสงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยตัวเราอ่ะไม่เคยมีโอกาสได้ไปเรียนเมืองนอกไม่เหมือนไม่เก่งเหมือนเพื่อนคนนั้นไม่เคยมีโอกาสเหมือนเพื่อนคนนี้เนี่ยมันจะทำยังไงให้เก่งภาษาอังกฤษได้บ้างวันนี้เรามีคำตอบค่ะอันดับแรกเลยนะคะก่อนอื่นเนี่ยพี่อยากจะให้น้องเลิกเทียบตัวเองกับชาวบ้านชาวช่องเขาเวลาที่เราเนี่ยเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นอย่างเช่นแบบเฮ้ยฉันไม่ได้เก่งเหมือนคนนั้นฉันไม่ได้ได้ได้รับโอกาสเหมือนคนนี้ก็หนูไม่ใช่คนที่เรียนเก่งได้ที่หนึ่งนี่ครูก็เลยไม่อย่างนี้มันเป็นการแบบ look down upon yourself look down แปลว่าดูถูกค่ะ look down upon yourself ก็คือการดูถูกตัวเองทำไมพี่ถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าการที่เรามองคนที่สูงกว่าเรามากๆแล้วให้เหตุผลกับตัวเองว่าเราไม่ได้เหมือนเขาเพราะเราไม่มีโอกาสเหมือนเขาอะมันเป็นเหมือนกับว่าการวนอยู่ในวงจรอุบาทที่มันจะไม่มีทางออกนึกออกปะเพราะฉะนั้นอยากจะให้เปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะเปลี่ยนเป็นการที่ว่าเราดูคนเหล่านั้นแล้วดูว่าเขาทำยังไงเขาถึงมีโอกาสแบบนั้นบ้างดูจากคนที่เคยไปเมืองนอกแล้วก็ได้ว่าเฮ้ยคนเนี้ยเราเคยรู้จักเขาตั้งแต่ก่อนเขาไปเมืองนอกเว้ยไอ้เพื่อนคนนั้นน่ะที่ได้ทุน เอ เอฟ เอส ที่ได้ทุน เอ วาย ซี ที่ได้ทุนนั่นทุนนี่ได้ไปเป็นตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนเราของจังหวัดเราเนี่ยเขาทำตัวยังไงแล้วเขามีวิธีการเรียนรู้ยังไงและฝึกฝนตัวเองยังไงถึงได้ไปถึงจุดนั้นหยุดเทียบตัวเองกับเขาแต่เปลี่ยนเป็นการเรียนรู้จากตัวเขาดีกว่าอย่างที่สองเลยค่ะหยุดให้ข้ออ้างว่าไม่เคยไปเมืองนอกจึงไม่เก่งอันนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นเหตุผลที่แบบว่าพี่เข้าใจนะว่าทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นน่ะเพราะว่าหลายๆคนคิดว่าไปเมืองนอกจึงเก่งถูกปะแต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะหลายๆคนที่ไปเมืองนอกนั้นเก่งตั้งแต่ยังไม่ไปพี่เป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นแบบนั้นก็คือว่าได้ทุนเต็มจำนวนของ เอ เอฟ เอส ไปใช่ไหมคะแล้วก็เวลาที่เราพูดถึงว่าเฮ้ยจะต้องฝึกภาษาอังกฤษอย่างนั้นอย่างนี้เวลาที่เราแนะนำเพื่อนหรือว่าคนรู้จักหรือว่าแม้แต่ในเด็กไทยไกลบ้านเองเนี่ยค่ะหลายๆคนจะมีความแบบ
พี่คะแต่หนูอย่างนี้นะ พี่คะแต่แบบแต่หนูไม่เหมือนพี่นะ
คือคือเขาไม่เข้าใจว่าเราอะมาจากจุดนั้นก่อนเว้ยแล้วสมัยที่ที่พี่เรียนเนี่ยนะคะมันเป็นยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงยังยังไม่ทุกบ้านคือเป็นเน็ตแออีแอที่ฉันจะต้องเก็บตังค์ตอนนั้นน่าจะได้ตังค์ไปโรงเรียนประมาณวันละสามสิบหรือห้าสิบบาทอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องเก็บเงินให้ถึงประมาณสองร้อยเพื่อที่จะไปซื้อการ์ดอินเทอร์เน็ตจากเซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็ไปต่อแบบต่อกับสายโทรศัพท์บ้านอะเมื่อก่อนถ้าเกิดน้องๆนึกภาพไม่ออกนะคะ เวลาเล่นเน็ตเนี่ยเราจะต้องเอาสายโทรศัพท์อะค่ะที่ต่อกับโทรศัพท์บ้านไปเสียบใส่คอมเราถึงจะใส่โค้ดใส่อะไรเข้าไปที่เราซื้อเป็นการ์ดจากเซเว่นเนี่ยแล้วถึงจะใช้เน็ตได้ มันไม่ได้มีเน็ต True เน็ต ทรี บี บอร์ดแบนอะไรแบบง่ายดายขนาดนั้นเหมือนกับตอนนี้นะ แล้วสื่ออย่างเช่น YouTube อย่างเช่นเว็บไซต์ต่างๆ อย่างเช่นเพจ Facebook ที่จะให้เป็นความรู้เนี่ยมีน้อยมากๆ สมัยนั้นยังไม่มี Facebook เลยแก ฉันยังทำได้เลยทำไมน้องจะทำไม่ได้ล่ะใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่ information หรือว่าข้อมูลเนี่ยค่ะ เยอะมากๆให้กับน้องที่จะได้เลือกที่จะเรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองถอยหลังออกมาดูก่อน ดูที่ตัวเราค่ะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรบ้างที่เป็นการพัฒนาตัวเอง ถ้าเกิดว่าน้องมองตัวเองแล้วปั๊บไม่มีอะไรเลยเว้ยที่จะทำให้แบบพัฒนาตัวเองให้ภาษาอังกฤษเก่งขึ้นในวันวันหนึ่งนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ยกเว้นการบ่น ยกเว้นการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นน่ะน้องไม่มีวันเก่ง เพราะทุกอย่างที่น้องทำคือการอยากไม่มีการลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นหยุดค่ะ หยุดหาข้ออ้าง หยุดเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วหยุดบ่นสัพเพเหระที่ที่เป็นเรื่องที่แบบว่าโทษเขาแต่ไม่โทษตัวเองอะนึกออกไหมถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษโดยที่ไม่ไปเมืองนอก ให้ดูสิ่งที่เรามีอยู่ และให้ดูว่าเราสามารถเข้าถึงข้อมูลหรือว่าสื่อต่างๆ อันไหนบ้างที่จะช่วยให้เราได้พัฒนาตัวเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นวิดีโอ YouTube ของอาจารย์อดัม อันนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ดูได้ได้ค้นพบไปแล้วนะคะ หรือว่าคอร์สต่างๆ ตอนนี้เนี่ยมันง่ายมากที่จะหาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษใน Facebook หรือว่าในเว็บไซต์นะคะ ลงทุนแค่ประมาณ สองพัน สามพัน อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านแล้ว เราเก็บเก็บเงินที่เป็นค่าเดินทางที่จะไปเรียนพิเศษเนี่ยมาเป็นการเรียนที่บ้านโดยที่ได้คุณครูเก่งๆดีๆเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ลองคิดดูแล้วกันค่ะว่าไอ้ข้ออ้างของการที่ไม่เคยไปเมืองนอกเนี่ยมันถูกล้มล้างไปแล้วหรือยังกับการเข้าถึงโดยอินเทอร์เน็ตค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเนอะเป็นอีกหนึ่งวิธีการคิดที่เห็นว่าเด็กไทยหลายๆคน หรือว่าคนไทยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วหลายๆคนเนี่ยยังพูดเป็นข้ออ้างอยู่นะคะ ไม่เคยไปเมืองนอกไม่เป็นไร เราเก่งเก่งขึ้นทุกวันทำให้ทุกวันหลังจากนี้ดีขึ้น และพี่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยไม่ยากแน่นอนที่จะมีโอกาสได้ไปเมืองนอกเหมือนกับคนอื่นเขาค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน Thanks for watching. See you later. Bye.